แบบแบบวางเตาอะไรแบบดูแลตัวเองเลยเนี่ยเพราะพี่ก็ดูแลตัวเองไม่ได้ตอนนี้
มี ปืนตะปูดักอยู่หน้าบ้านเลยพี่
ใช่เหรอรู้ได้ไง
เนี่ยปืนมันโผล่อยู่นะพี่
<laughs> เอาไงดีอะเอ็งมีอาวุธปะล่ะ
ไม่มีเลยพี่ ผมมีดาบผมมีดาบ
เอ็งมีดาบเออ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 เอ็งมีดาบพี่มีค้อนเอาปะ อาจจะเราอาจจะเสียละบ้านหลังนี้เลยนะ
ผมต้องฟาร์มใหม่เลยนะพี่
เอ๊ะ เอ็งมีเตียงเกิดมาได้
ใหม่เลยนะพี่
พี่พี่ว่าเราไหวเอ็งเปิดพี่ยิงเลยเอ็งเอ็งเอ็งนั่งเอ็งนั่งเอ็งนั่งทุบเอ็งนั่งทุบเอ็งนั่งฟันมันพี่ยิงข้างบนโอเคป่ะพี่ล็อกหัวมาเลยตอนเนี้ย
ได้ได้ พี่นับนะพี่นับนะ
โอเค อ่าอ่านั่งดินั่งดิ
นับหนึ่งถึงสิบนะพี่
มึงหันนะ ฮะ <laughs> เฮ้ยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยมุมมุมนั้นหัวหัวมึงไม่ใช่หัวมันโอเคโอเคนั่งยาวนะเปิดแล้วสับเลยนะเลือดเต็มไหมกินฟักทองก่อนไหม
นับหนึ่งถึงสิบพี่นับหนึ่งถึงสิบ
ไม่ไม่มึงกินฟักทองยัง <laughs> โอเคนะอ่ะนะเอาเอาถึงสามเอาถึงสามนะ
เต็มพี่เต็ม เต็มพี่เต็ม
<laughs> หนึ่งสองสามเปิด <laughs> ปิดประตูก่อนมึงปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตู เออเป็นไงล่ะเชียทีมเวิร์กเราของจริงว่ะ <laughs> นึกว่าแม่งจะไปแล้วเมื่อกี้กู
เรือผมออกดังซิมเลยพี่เก็บของมันพี่เก็บของมันพี่
อ๋อ พี่เก็บไม่ได้เนาะเฮ้ยมันมาอีกแล้วรีบรุดรีบรุดเก็บปิดประตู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  ใครมาวะใครมาอีกวะ โอ้อยู่ๆก็มีของวะเอาเรื่องวะ
ผมเด็กสุราษฎร์สองพี่
<laughs>